PlayStation 5 ยอดขายทะลุ 61 ล้านเครื่องแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคมก็มาพูดเกี่ยวกับตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Playstation กันต่อเลยนะครับ ที่เรียกว่าความร้อนแรงของตัวแบรนด์นี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่แพลตฟอร์มไหน ไม่รู้จัก Playstation หรือไม่ใช่เป็น fanboy ของทาง Playstation ผมก็เชื่อนะครับว่าคุณหันไปทิศทางไหนในประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องเจอกับคำว่า Playstation อย่างหลีกหนีไม่ได้นะครับ โอเคครับ กับตัวยอดขาย 61 ล้านเครื่อง เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับ แต่วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม ก็จะต้องมาบอกกับแฟนๆ ของ Playstation ที่เป็นสายนักสะสม หรือว่าจะอยากจะลองสัมผัสตัวจอย controller ที่มันมีสีสันแบบวิบวับกันหน่อยนะครับ จี๊ดจ๊าดกันหน่อยกับตัว Astro Bot นั่นเองนะครับ ที่วันนี้เปิดให้ Pre-order เป็นวันแรกแล้วนะครับ ก็เรียกว่าในประเทศไทยเราเอง ถ้าใครทันนะครับในช่วงเช้าเช้าสายๆวันนี้นะครับ ก็คงฟินกันไป ทั่วหน้านะครับ แต่หลังจากนั้นก็เรียกว่าของหมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องคอยหมั่นกันเช็คกันดูให้ดีแหละนะครับ ว่าวันนี้จะมีการเติมของกันหรือเปล่านะครับ ส่วนคนที่มีญาติญาติหรือว่าเพื่อนๆอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศมาเลเซียนะครับ ผมที่เข้าไปเช็คอยู่ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ ที่อัดคลิปนี้อยู่ก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับ ก็ลองกิ้งกางกันไปหากันดูได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับตัวแบรนด์ PlayStation หรือว่า PlayStation กันต่อเลยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 นั้นยอดขายถึง 61 ล้านเครื่องอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับ ซึ่งถ้ามองว่าตัวเลขยอดขายระดับนี้นะครับ ตัวเครื่องมีอายุประมาณเกือบเกือบจะ 4 ปี ขายได้ 61 ล้านเครื่อง โอ้โห ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นอาจจะแบบยิ้มแก้มปริกันไปแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Sony ก็ต้องบอกนะครับ พวกเขากลับรู้สึกว่า ยังเป็นตัวเลขที่ไม่น่าพอใจนะครับ ยังไม่น่าพอใจนะครับ เพราะถ้าหากไปเปรียบเทียบกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล gen ก่อนนะครับ อย่าง PlayStation 4 ก็ต้องบอกว่ามันยังมีตัวเลขที่สูงกว่านะครับ สูงกว่า แต่ถามว่าสูงกว่าเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพื่อนๆ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ทิ้งห่างกันเยอะ แต่ทาง Sony เองก็ต้องการแหละนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะถึงจุดที่มันสามารถจะทะลุนะครับ เอาชนะ ของตัวเครื่อง PlayStation 4 ได้นะครับในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าทาง Sony เองจะปั้นหรือว่าเข็นกับการจำหน่ายตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยให้ถึงความฝันได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเรามามองดูเฉพาะแต่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ายอดขายในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ ของในปีนี้ในวันนี้นะครับถ้าหากไปเปรียบเทียบกับในช่วงของปีที่แล้ว ก็ต้องบอกว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 นั้นจำหน่ายได้น้อยกว่านะครับน้อยกว่าในปีที่แล้วนะเพื่อนๆซึ่งไอสิ่งที่มันน้อยกว่าเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นภาพออกมาแล้วว่าทาง Sony เองก็ต้องการที่จะทำให้ตัวเลขนั้น มันอยู่ในสัดส่วนที่เท่ากันหรือว่ามากกว่าเดิมใช่ไหมครับ เพราะการทำธุรกิจมันก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับ มันจะต้องขายได้ให้มากมากขึ้นขึ้นไปนะครับ ยิ่งขึ้นไป ก็ต้องบอกเลยว่าเราจะเห็นในเรื่องของการทำโปรโมชั่น นะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าอย่างหนักเลยก็ว่าได้นะครับและไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นประเทศอื่นๆทั่วโลกที่ทาง Sony วางจำหน่าย PlayStation อย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องบอกว่าทำเหมือนเหมือนกันหมดนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็พอที่จะบอกได้เลยว่าทาง PlayStation เองหรือว่า Sony นั้นไม่ทิ้งกับตัวฮาร์ดแวร์ของ ตัว PlayStation 5 ในยุค Generation นี้อย่างแน่นอนนะครับหายห่วงนะครับเพื่อนๆเบาใจได้เลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มแบบทนกระแสกับตัวการมาของตัวการเล่นเกมแบบคลาวด์นะครับหรือว่าในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอาจจะกังวลใช่ไหมครับว่าโอ้โหถ้ารูปแบบของการเล่นเกมแบบนั้นมามันจะทำให้การเล่นเกมผ่านเจ้าตัวฮาร์ดแวร์แบบเดิมๆเนี่ยมันจะเริ่มล้มหายตายจากไปผมก็มองได้เลยว่ายังอยู่ไปอีกยาวๆเพราะทาง Sony เองก็ยังคงผลักดันกับการวางจำหน่ายตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ทั่วทั้งโลกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นในเจเนอเรชันนี้อีก 4-5 ปีอยู่กันได้อีกนะครับอยู่กันได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของตัวยอดขายนะครับของตัวเลขที่ได้ประกาศออกมาในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมากับตัวงบการเงินของไตรมาสแรกนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับทั้งในเรื่องของตัวยอดขายตัวเครื่อง PS5 นะครับที่ดูแล้วไม่ได้เป็นไปตามเป้าใช่ไหมครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวยอดขายของตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นแบบชนิดแผ่นนะครับหรือว่า physical นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้เพื่อนๆก็พอที่จะรู้กันได้นะครับว่าไอ้ที่มันลดลงมันก็เข้าใจได้นะครับตัวเกมมันออกมาน้อยนี่นะครับถ้าเพื่อนๆลองนับกันดูนะครับแล้วบางเกมออกมาก็อาจจะไม่ถูกจริตเราอีกใช่ไหมครับแถมบางเกมก็ยังไม่มีในเรื่องของตัวความแตกต่างกับการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวเก่าอย่าง PS4 มากสักเท่าไหร่เข้าไปด้วยอีกนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับที่คนที่จะซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่นเนี่ยมันก็ซื้อน้อยลงนะครับน้อยลงนะครับแต่ในเรื่องของตัวเกมที่เป็นแบบดิจิตอลก็โดนด้วยเหมือนกันนะครับก็โดนด้วยเหมือนกันคนที่สายดิจิตอลก็ต้องบอกนะครับว่าซื้อน้อยลงนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงแต่ถ้าเรามองภาพรวมไอ้ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็ต้องบอกนะครับตั้งแต่ Spider-Man 2 ออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีตัวเกมที่สร้างแรงกระเพื่อมแบบ ระเบิดตูมนะครับจะมีมาหน่อยก็ Final 7 Rebirth นะครับก็ดีในกระแสนะครับแต่ว่าในยอดขายก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับหรือว่าจะเป็นตัว Stellar Blade นะครับก็เป็นค่าย Third Party ก็อยู่ในกระแสที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเปรี้ยงปร้างแบบบูมภายในวันแรกนะครับก็เป็นการบอกปากต่อปากเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมก็ยอดขายทะลุ1ล้านนะครับซึ่งผมก็มองว่า Stellar Blade แล้วก็ Final Rebirth นี่แหละก็พอที่จะมาช่วยนะครับให้ทางตัว PlayStation เองเนี่ยสามารถที่จะ ไม่ได้เจ็บหนักไปมากกว่านี้นะครับไม่ได้เจ็บหนักไปมากกว่านี้เพราะอย่าลืมว่าโรนินเนี่ยก็เรียกว่าจะถามว่าแป๊กไหมก็จะบอกแบบนั้นก็ได้นะครับกับตัวยอดขายนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าแต่ว่าโอเคนะครับก็สร้างความ เป็น Exclusive นะครับให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อยู่ในช่วงระยะหนึ่งแล้วกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในทางด้านซอฟต์แวร์ก็มีปัญหานะครับกับตัวยอดขายใช่ไหมครับแต่ในส่วนที่ทำให้ PlayStation ค่อนข้างที่จะยิ้มได้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คิดไม่คาดฝันเหมือนกันแหละนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวบริการเสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น DLC หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเติมเงินคูปองต่างๆแหละที่เพื่อนๆซื้อกันในตัวของค่าย HoYoverse นะครับจะเป็น Genshin Honkai Star Rail หรือว่าจะเป็น Call of Duty หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่ซื้อเติมกันนะครับส่วนเสริมตัวเกม DLC ต่างๆไอ้ส่วนนี้แหละที่สามารถที่จะสร้างตัวเลขขึ้นมาให้พวกเขาเนี่ยยิ้มแก้มปริขึ้นมาได้และก็อาจจะไปชดเชยกับส่วนที่พวกเขาขาดทุนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือตัวบริการของตัว PlayStation Network นั่นเองหรือ PSN หรือว่า PlayStation Plus นะครับที่เพื่อนๆใช้บริการกันนะครับเสียราคาค่าบริการรายเดือนรายปีแบบโอ้โหน้ำตาแบบซิกๆนะครับเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นกันมาสักทีอะไรแบบนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า2ส่วนนี้แหละนะครับที่สามารถจะทำให้ธุรกิจของทางด้านในวงการวิดีโอเกมของทาง Sony เองนั้นพลิกกลับมากลายเป็นบวกได้เลยทีเดียวนะครับก็โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดนะครับไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าในเรื่องของตัวการกระจายความเสี่ยงของทางรูปแบบของการให้บริการของทาง Sony ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะครับยังไม่นับรวมถึงตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เสริมต่างๆอีกนะไม่ว่าจะเป็น PlayStation Portal หรือว่าจะเป็นตัว PlayStation VR นะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ตอนนี้เพื่อนๆมาบอกว่าทางฝั่งอเมริกาของขาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นอุปกรณ์เสริมที่เป็นของคนที่ต้องการเยอะพอควรเลยนะครับก็งงๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับถึงมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากแต่ผมก็เชื่อว่าในส่วนของตัวสินค้าคงค้างสต็อกเนี่ยทาง Sony ค่อนข้างจะจัดการได้ดีกับการผลิตออกมาในจำนวนที่ไม่ได้มากนะครับก็เรียกว่าผลิตตามในจำนวนที่ผู้ใช้จะเอาไปใช้จริงๆนะครับก็มองว่ายังมีส่วนอีกหลายๆส่วนนะครับที่ทาง PlayStation เองจะทำให้ ธุรกิจในด้านการบริเกมของพวกเขาเนี่ยกลับมาให้ยิ่งใหญ่พังงาดเหมือนกับในยุคของ PlayStation 2 นะครับที่ตอนนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าขายแต่ซอฟต์แวร์กับขายเครื่องอย่างเดียวนะ ยังระเบิดแล้วเถิดเทิงขนาดนั้นถ้าบวกเข้ากับตัว service อื่นๆที่อยู่ในปัจจุบันเข้าไปดีนะมันเหมือนกับคูณ2เลยนะเพื่อนๆคือคูณ2เลยก็ต้องรอลุ้นกันว่าตัวยอดขายเป้าแรกนะครับผมมองนะครับเป้าแรกที่เขาวางไว้ก็คือยอดขายของตัวเครื่องนี่แหละเมื่อไหร่มันจะสามารถทะลุ เอาชนะ ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PS4 ได้สักทีนะครับซึ่งผมก็มองว่า gap ไอช่องว่างที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเริ่มที่จะเหลือน้อยลงทุกๆทีแล้วนะครับคราวนี้ก็เหลืออยู่ที่การผลักดันของทาง Sony กับการจัดโปรโมชั่นและก็เรื่องของตัวซอฟต์แวร์เกมนี่แหละที่จะมาสร้างแรงกระตุ้นหรือว่าแรงกระเพื่อมนะครับให้คนเนี่ยต้องการซื้อเครื่อง PlayStation 5 มากขึ้นนะครับก็ต้องรอลุ้นกัน Black Myth Wukong นะครับจะทำได้หรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเกม S Robot จะทำได้หรือเปล่านะครับ2เกมนี้หลักๆนะครับที่จะบอกเลยว่ามันจะสามารถ ทำให้ตัวยอดขายเครื่อง PlayStation 5 ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยกระเตื้องขึ้นมานะครับกระเตื้องขึ้นมาได้ไหมนะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับถ้าเรานับตัวไทม์ไลน์นี้นะเพื่อนๆอายุของตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่มีอายุตอนนี้กำลังจะครบ 4 ปีในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้แล้วนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับในยุคของ PlayStation 4 เพื่อนๆรู้อะไรไหมครับ เครื่อง PlayStation 4 Pro วางจำหน่ายได้มาหลายเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ PlayStation 5 Pro ยังไม่ได้วางจำหน่าย ก็เรียกว่ายังมีไม้เด็ดอีกก๊อกหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเชื่อนะครับ ถ้าประสิทธิภาพหรือว่าตัวสเปค performance ที่เราลือๆกันมา มโนมโนกันมานะครับ ถ้ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆ โอ้โห ยอดขายของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล generation นี้กับ PlayStation 5 มันจะระเบิดขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าเป็นสิ่งที่ทาง Sony เขาวางไว้ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะ ถ้ามองแบบนั้นคริสต์มาสนี้ PlayStation 5 Pro ต้องออกมาแล้วนะครับ ต้องออกมาแล้วนะครับ เพราะถ้าในไทม์ไลน์เดียวกัน PlayStation 4 Pro วางจำหน่ายแล้วนะในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าในเรื่องของตัวโควิด ก็อาจจะเข้ามาทำให้การ วางเป้าตรงส่วนนั้นมีการคลาดเคลื่อนออกไปนะครับ เพราะอย่าลืมว่า PlayStation 5 วางจำหน่ายในช่วง ตัวโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วในประเทศไทยเราเองที่เพื่อนๆบอกว่าเร็วไปหรือเปล่า ไม่ใช่ละมั้งยังอีกนานนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะอย่าลืมว่าในบ้านเราเองเนี่ยเพิ่งจะมาได้เครื่อง PlayStation 5 กันแบบสบายชิวๆเนี่ยประมาณปีหนึ่งเองนะเพื่อนๆแต่ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาชินชาไปจาก 4 ปีแล้วนะเพื่อนๆเขาก็นานนานนานโขแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละกับสิ้นปีนี้กับ PlayStation 5 Pro นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งซื้อ PlayStation 5 ตัวรุ่นโมเดลใหม่ New Model หรือว่า Slim ไปก่อนหน้านี้ ก็เล่นซะให้คุ้มนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยเป็นมือ 2 ก็ได้นะครับในช่วงเวลานั้นนะครับสำหรับในวันนี้ก็เอามาพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางของทาง PlayStation และก็ข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมา ที่ค่อนข้างที่จะยิ้มกันได้แบบแก้มปรินิดหนึ่งนะครับสำหรับสาวกของทาง PlayStation สำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ส่วนข้อมูลอะไรลึกๆนะครับ เพื่อนๆเข้าไปอ่านได้นะครับ ในตัวลิงก์ที่ผมจะแปะเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ